เราก็เอาเว็บไซต์แบบนี้แหละ
โอ้โอ เจ้ากรรมนายเวรมาหาผมนะฮะ
ส่ง มีคุณโดมปกรณ์ลำมาช่วยขาย
เขาคือคนที่อยู่ในเหตุการณ์
มีการประกวดจากรางวัลจากนู่นนี่นั่นจะถามถามเขาถามว่า
<coughs> มหาสงครามครั้งนั้นใน Roblox นะครับผม
เป็นยังไงบ้างคุณก็ไม่ต้องคุยอะไร
อ่ะอาจจะไม่มีใครรู้นะฮะก็คือวันนั้นอ่ะของ Roblox นะครับผม
ก็ส่งเว็บไซต์แบบนี้ไปให้เขาดูเลย นะคะส่งเว็บไซต์แบบนี้ไปให้เขาดูเลย
ผมเล่น Roblox อยู่ดีๆเว้ยแล้วก็เข้าไปเจอพวกเกรียนพวกหนึ่งนะผมมามาตีผมนะฮะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยค่ะ เวลาเขาดูเขาก็จะรู้อ๋อดูดิ มีเน็ตไอดอลรีวิวต่างๆมาให้นะคะ
ผมก็เลยแบบ เอาดาบมาแทงมันกลับเว้ยแต่มันก็ไม่เป็นไรเลยนะฮะ
มีรีวิวต่างๆจากเน็ตไอดอลดูมาให้ ดังนั้นนะคะดังนั้น
แล้วก็เลยแบบรวมพวกกันนะฮะ
เวลาที่ใครเขาสนใจ
กระแทกกันกลางสงคราม Roblox อะ
คุณกดติดต่อที่ใครคะก็ติดต่อมาที่เรา
map นั้นถึงกับสั่นสะเทือนเลย
นี่นะคะเป็นร้านค้าส่งซื้อกี่ชิ้นนะคะจำได้ไหมในร้านค้าส่งซื้อประมาณห้าสิบชิ้น
นั่นก็คือ map ที่มีมังกรกับผมอยู่นั่นเองก็คือบนคลิปนี่แหละครับ
นะคะร้านค้าส่งเนี่ยซื้อประมาณห้าสิบชิ้น
คือเมื่อ
ลูกค้าเห็นเขาอยากกิน
เมื่อวันก่อนน่ะทุกคนเอออาจจะไม่เห็นนะเพราะว่าผมไม่ได้อัดคลิปนะ
เขาบอก คุณก็บอกกับลูกค้าคุณว่า อุ้ยกินแพ็คเดียวไม่เห็นผลหรอก นะคะแล้วคุณก็จัดให้เขาไป
อะหล่อเลยไม่ใช่มหาสงครามฟันกันนะฮะ
กี่ชิ้นกี่แพ็คคุณก็จัดไปให้เขาเลย
คือมันมาฟันผมก่อนเว้ยผมก็เลยด่ามันแล้วก็เกิดเรื่องนะครับผม
นะคะจัดไปให้เขาเพราะฉะนั้นเขาจ่ายเงินมาให้คุณคุณก็ตัดของคุณไปให้เขา
และนี่ก็คืออ่าคนที่อยู่ในเหตุการณ์มหาสงครามครั้งนั้นนะผม
แต่เวลามีคนกดสั่งซื้อ นะคะคุณโอเคลูกค้าคนไหนสนใจคุณตัดของคุณไปให้เขา
เขาก็ <coughs> ได้มาหาผมแล้วนะฮะเขาจะมาตามล้างแค้นผมนะครับผม
คุณก็ต้องเอาเว็บไซต์ตรงนี้ส่งไปให้เขาด้วย แล้วก็บอกเขาว่าเฮ้ยถ้าเกิดสมมติสนใจอยากจะรู้รายละเอียดเข้ามาดูในเว็บตรงนี้ได้หมด
ผมจะไม่ยอมให้เขานะฮะมาล้างแค้นผมเด็ดขาดนะครับผม
ค่ะสนใจจะมีรางวัล รางวัลอะไรบ้างนะคะตัวนู้นตัวนี้คุณก็ส่งเว็บไซต์ตรงนี้ไปให้กับเขาด้วย
ผมไม่ยอมให้เขามาล้างแค้นผมเด็ดขาดดิแจ๊บ
นะคะพอส่งเว็บไซต์ไปให้แล้วค่ะ นะคะเขาคนนี้ค่ะเป็นจะเป็นลูกค้าของคุณเขาคนนี้ทั้งชีวิตจะกลายมาเป็นสาขาของเขาด้วยอนาคตเขาไม่ได้กินกาแฟแล้ว
เพราะถ้าเขามาแก้แค้นผมได้ทุกคน
เขาอยากจะกิน อ่าคอลลาเจนหรือเขาอยากจะกินกูต้าเขาอยากจะกินกาแฟเขาทำไงคะเขาก็กดเข้าไปจิ้ม
เขาจะต้องแยงผู้ติดตามผมแน่นอน และตอนนี้ผู้ติดตามจากเก้าสิบเก้าตอนนี้เหลือเก้าสิบแปดเลย
บริษัทก็เห็นออเดอร์เห็นไหมคะพอกดเข้าไปจิ้มปุ๊บ กดไปซื้อสินค้าปุ๊บบริษัทก็เห็นออเดอร์ทันทีพอบริษัทเห็นออเดอร์ค่ะ
ก็ไม่รู้เหมือนกันนะฮะว่าเขาเกลียด <coughs> อะไรผมนะครับ
บริษัทก็ทำยังไงคะ
งั้นวันนี้นะครับเรามาเล่นเกมกันดีกว่า
บริษัทก็จะส่ง แล้ววิ่งไปส่งให้กับเขาค่ะแต่ยอดขายขึ้นมาหาเรา
แต่ผมไม่รู้ว่าผมจะเปิดไมค์ยังไงเพราะเกมนี้เนี่ย
เวลามีคนกดสั่งซื้อนะคะยอดขาย
เขาบอกว่าเปิดไมค์ได้ด้วยนะ น่าจะเปิดไมค์ได้แค่บนอ่าคอมนะผม ใน แบบแท็บเล็ต
เวลามีคนกดสั่งซื้อค่ะยอดขายก็จะมาแบบนี้ค่ะมากันเป็นไลน์แบบนี้แหละว่ามีคนกดสั่งซื้ออะไรยังไงบ้าง
โทรศัพท์ไม่น่าจะเปิดได้นะฮะน่าจะเปิดได้แค่ บนคอม
นะคะเราสามารถเข้ามาเช็ครายละเอียดตรงนี้ได้เลยนะคะเข้ามาเช็ครายละเอียดตรงนี้ได้เลยเขาคนนู้นสั่งอะไรคนนี้สั่งอะไรรายละเอียดมันจะกระเด้งขึ้นมาหาเราแบบนี้เลยค่ะ
ขอกินเฉาก๊วยยากังลาวหน่อยนะ
ดูนะคะเช่นคุณจุฑารัตน์เห็นไหมคุณจุฑารัตน์ซื้ออะไรไปคะซื้อไฟเบอรี่นะคะซื้อไฟเบอรี่หรือซื้อตัวดีท็อกเนี่ยห้าสิบกล่องนะคะยอด
คืนนี้ดีกว่า นี่นี่นี่
สองหมื่นสี่พันเจ็ดร้อยยี่สิบ
กัด
เห็นไหม
ดกเข้าไป
ยอดตรงนี้ก็จะส่งมาหาเราเห็นไหมคะคุณปานหทัยเห็นไหมคุณปานหทัยค่ะซื้ออะไรซื้อไฟเบอรี่เหมือนกันซื้อตัวดีท็อกเหมือนกันซื้อตัวดีท็อกหนึ่งชิ้นนะคะซื้อตัวซิเตรตหนึ่งชิ้น
เงียบอะไร สวัสดีลุง ลุงไม่ลองชิมฝีมือตัวเองหน่อยเหรอโคตรเผ็ด
นะคะ ยอดเท่าไหร่คะ สองพัน
แต่เผ็ดๆอย่างเงี้ยผมชอบ
หกสิบบาทยอดก็จะถูกส่งขึ้นมาหาเราแบบนี้เลยนะคะจะมียอดขายแบบหลักร้อยหลักหมื่นไปจนถึงหลักแสน
ก็ลองแวะมาชิมกันก่อนนะครับ
นี่คืออะไรเนี่ย
นะคะ
อากาศร้อนๆนะครับหรือว่าอากาศไม่ร้อนก็
คุณลูซิคุณคุณลุคุณคุณลุสลีน่านะคะคุณลุสลีน่าคุณ
อ๋อก๊อกล้างมือ
บางคนผมอา
ชื่อ นะคะ อยู่นะคะ ซื้อตัวอะไรคะ ซื้อตัว ดี เอ็น เอ เห็นไหม ยี่สิบห้า หลอด ยอดก็จะวิ่งมาหาเราแบบนี้ นะคะ ยอดก็จะถูกวิ่งมาหาเราแบบนี้เลย
ผมต้องไปหาเงินละ
เพราะฉะนั้นค่ะ วันนี้เว็บไซต์ของคุณเขาจะไปสั่งอะไรก็แล้วแต่เนี่ยคุณปิติพัฒน์คุณปิติพัฒน์ซื้ออะไรคะ ซื้อคอลลาเจนสี่กล่อง ยอดก็จะวิ่งมาที่แจ้งให้เราค่ะนะคะ ยอดก็จะวิ่งมาที่แจ้งให้เรา โอ้โห แล้วคุณดูดิ
เดี๋ยวทุกคน
ถ้าเกิดว่ายอดสั่งซื้อแบบนี้เป็นหมื่นเป็นแสนเลยอ่ะ อันนี้ยกตัวอย่างให้คุณดู ถ้าคุณสั่งคุณคุณสั่งไปเนี่ยแต่เขาเนี่ยสั่งสินค้าไปนะคะเขาสั่งซื้อไปทั้งหมด
คือผม ขโมยของของท่านพระกินได้ปะ
สองพัน กว่าบาทอย่างเงี้ย สั่งซื้อไปทั้งหมดสองพัน
ผมขโมยกินไม่ได้วะ
กว่าบาท บริษัทจะส่งให้ค่ะ
แย่จัง
ใครได้ยอดคะ ใครได้ยอด เราได้ยอด
ผมขโมยพระกินไม่ได้อะ
พอครบสิ้นเดือนบริษัทจะบริษัทจะดีดมาให้ดูค่ะว่าเราอะได้มีทั้งหมดกี่ชิ้น
เศร้า
เราได้ราคาเท่าไหร่ ต้นทุนระหว่างเรากับลูกค้ากี่บาท แล้วเขาก็จะโอนเงินมาให้เราทุกวันที่ห้าแบบนี้ดีไหมคะ เออ แบบนี้ดีไหม แบบนี้ใครว่า work บ้าง
เฮ้ยเรือดำน้ำรถถังยา
ดังนั้นนะคะ ดังนั้นนะคะ ถ้าเกิดเว็บไซต์ของเราอยู่บนโลกอะบนโลกออนไลน์ใครก็ตามที่กดสั่งซื้อค่ะ
เจ้าของแมปว่า
บริษัทจะแพ็คของไปส่ง
ซื้ออะไรของฟรีอะ
ให้นะคะ บริษัทจะแพ็คของไปส่งของให้
ของฟรีๆ
แบบนี้เราต้องออกจากบ้านไหมคะเนี่ย
ผมชอบ
ไม่ต้องออกจากบ้านอยู่บ้านอ่ะดีแล้วจริงไหม
ชอบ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 
เราก็ดูเนี่ย เราก็มานั่งเช็คไลน์เนี่ย ไลน์ก็แจ้งเตือนแล้วค่ะ อ้าว คุณนุจริน คุณนุจรินซื้ออะไรคะ คุณนุจรินซื้อกาแฟสอง สองกล่อง ซื้อไฟเบอรี่หนึ่งกล่องซื้อยูเวหนึ่งกล่อง
แล้วทำไมผมขับไม่ได้อะ
ยอดเท่าไหร่คะ ยอด หนึ่งพันห้าร้อยเจ็ดสิบแปดบาท
หรือมันต้องไปขับข้างนอกอะ
ยอดก็จะถูกส่งขึ้นมาหาเรา แต่สินค้าบริษัทแพ็คไปส่งเรียบร้อย
มานี่
แบบนี้เคลียร์ไหมคะ
โอ้ยมันต้องปั่นตรงนี้
ดังนั้นถ้าเรามีสาขาในมือสะสมยอดไปเรื่อยๆเป็นหมื่นสาขา
เฮ้ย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  ไม่ใช่ละ
โอ้โห วันวันหนึ่งคุณจะได้ยอดเท่าไหร่ดีคะเนี่ย คุณจะมียอดตั้งแต่หลักร้อยหลักพันนะไปจนถึงหลักแสนน่ะ เราก็เหมือนกับว่าเปรียบเสมือนกับว่าเรามีคลังสินค้าหรือเป็นซูเปอร์มาร์เก็ตขนาดใหญ่
I ready ไปละบอลเลยเซกติปวันเลย
ใครก็ตามที่ซื้อของจากเราค่ะ นะคะ ใครก็ตามที่ซื้อของจากเรา ดังนั้นยิ่งเรามีสาขาเยอะยิ่ง happy อาจารย์อาจารย์เข้าใจแล้วว่ามีสาขายังไง แต่แล้วเราจะไปมีสาขาเยอะๆได้ยังไงอะอาจารย์อ่ะใครอยากรู้กดห้าเก้าเก้ามา ใครอยากรู้กดห้าเก้าเก้ามา
คนบ้าอะไรวะ
แล้วเราจะไปมีสาขาแบบนี้ได้ยังไงอะอาจารย์ นะคะ
บ้า
เราจะไปมีสาขาได้ยังไงนะคะ ที่นี่นะคะเราจะมีสื่อโปรโมท
มันบ้าทุกคนมันบ้าอย่าไปยุ่งกับมันนะฮะมันบ้า
อ่าเดี๋ยวจอยเปิดเครื่องมือให้คุณดู
นะครับมันบ้านะอย่าไปยุ่งกับมันนะมันบ้าเดี๋ยวทุกคนบ้าตามมันฮะ
นะคะ นี่เป็นเครื่องมือนี่จอยเปิดนะมันคือเครื่องมือเว็บไซต์นะคะตัวแทนที่นี่ได้ฟรีนะคะ ไม่ต้องไปเสียค่าใช้จ่ายไม่ต้องไปเสียเงินเพิ่มแล้วค่ะ
เอออย่าไปบ้ากับมันนะทุกคนมันบ้านะผมมันบ้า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 นะผม
เข้ามาเป็นตัวแทนที่นี่คุณได้เว็บไซต์ไปฟรีๆแล้วค่ะที่เปิดให้คุณดูเลย หนึ่งเครื่องมือเพราะอะไร มันจะทำให้เขาต่อยอดได้ไวมากขึ้น
มันบ้ามากๆนะคะอย่าไปยุ่งกับมันนะทุกคนมาตะโกนคอมันขาดแล้ว
นะคะและนี่อีกหนึ่งเครื่องมือค่ะบริษัทจะมีสื่อโปรโมทมาให้เพราะเวลาคุณเป็นแม่ค้าออนไลน์
เฮ้ยแต่อันนี้เนี่ยผม
คุณไปโพสต์ขายของ
กินแทนได้ไหมอ่ะ
ไปโพสต์ขายนู่นโพสต์ขายนี่
พระท่านไม่เอาอ่ะ
โพสต์ขายนั่น แล้วคุณไปเอาภาพที่คุณไปถ่ายมาภาพไม่ได้สวยกราฟิกไม่ได้ดีไม่ได้ดึงดูดสายตาเลยอะแล้วแบบนี้คุณไปโพสต์ขายมานะคะ
อยากกิน ดูดิ ดูดิ มีแกงด้วยโคตรน่าอร่อย
คุณไปโพสต์ขายมา คุณบอกคุณอยากได้ภาพสวยๆ คุณต้องไปจ้างเขาทำไหมคะ
เรานะฮะขาดอาหารได้นะฮะ
ภาพละสามร้อยห้าร้อยบาทสองร้อยบาทบ้างร้อยห้าสิบบาทบ้างแล้วแต่ฝีมือกราฟิกเลย
แต่ถ้าขาดน้ำมาตายแน่นอนครับผม ผมไม่ยอมอ่ะ
นะคะ คุณก็ไปจ้างเขาทำ แต่นี่เป็นหนึ่งเครื่องมือค่ะที่
ไอ้กำนัน
เราทำภาพพวกนี้ต่างๆให้สำหรับตัวแทน
ไอ้กำนัน อยู่ปะเนี่ย
เป็นเครื่องมือที่เขาไม่ต้องมานั่งเสียเงินแล้วอะ ไม่ต้องไปเสียเงินจ้างโอ้จะขายสินค้าตัวใดตัวหนึ่งต้องไปจ้างเขาทำถ่ายโฆษณาทำภาพสวยๆออกมา
ขโมยขโมยของที่บ้านกำนันได้ไหม ขโมยได้ปะ
ที่นี่เราจะมีภาพรายละเอียดทั้งหมดให้เลยค่ะภาพอินโฟกราฟิกต่างๆดังนั้นคุณเข้าไปเอาได้เลย
กำนันอยากขโมยเหลือเกิน กำนันชอบชอบ
คุณจะเอารูปภาพ เอาใบโปรโมชั่นต่างๆ ที่เขาเรียกว่าให้คำแนะนำเรื่องนู้นเรื่องนี้เนี่ยวิธีการกินกินยังไงบ้างนะคะ กินเวลาไหน มีแพ็กเกจเป็นยังไงบ้าง คุณสามารถมาก๊อปปี้ตรงนี้นะคะ
ตาย
มา save รูปภาพตรงนี้เอาไปโพสต์ได้เลย อยากได้รีวิวค่ะ รีวิวจากลูกค้าค่ะ รีวิวเป็นยังไงบ้างนะคะ คุณก็เอารีวิวตรงนี้ค่ะ คุณก็กดเข้ามาเลย เห็นปะรีวิวจากเน็ตไอดอลมีทั้งเป็นคลิปวิดีโอทั้งเป็นรูปภาพ คุณสามารถมากดมาเลือกไปตรงนี้เลยค่ะ แล้วเวลาคุณเอาคลิปไปเปิดให้ดูให้ลูกค้าดูจากคนที่เป็นเน็ตไอดอลคนที่มีชื่อเสียงเหล่านี้ค่ะ
ขอปืนหน่อยครับ
คุณส่งเอาไปให้ลูกค้าของคุณได้เลย ให้เขาดูได้เลย คุณว่ามีความน่าเชื่อถือขึ้นไหมคะ
โอ้โหยหล่อเท
หรือแม้กระทั่ง
่จริงๆเลย
นะคะคลิปวิดีโอจาก ไอ จี ของดาราอย่างบอยปกรณ์ที่เขาพูดถึงสินค้า
โคตรหล่อเท่
คุณไป save ได้เลย เปิดคลิปให้ลูกค้าคุณดูเลยค่ะ มันจะสร้างความเชื่อมั่นได้อย่างนี้โอเคไหมจ๊ะ รีวิวจากเน็ตไอดอลต่างๆเนี่ยสร้างความเชื่อมั่นให้กับลูกค้าของคุณแบบนี้โอเคไหมคะ
หลักๆนะฮะมีหกท่าด้วยกัน
นะคะ เพราะฉะนั้นค่ะคุณสามารถ save เอาไปให้ลูกค้าค่ะ มันสร้างความเชื่อมั่นได้เลยดังนั้น
แบบนี้คนไทยเยอะนะครับผม
นะคะถ้ามีคนทักมาถามหา
ไม่
ทักมาถามเป็นยังไงอะไรยังไงบ้าง พวกนี้พร้อมค่ะ ที่จะช่วยคุณแบบนี้เคลียร์ไหมจ๊ะ
เอาเปลี่ยนอาชีพดีกว่า
แบบนี้เคลียร์ไหมจ๊ะ คราวนี้เราจะไปหาสาขาได้ยังไง ก็ขึ้นอยู่กับว่าเราไปหาลูกค้าได้ยังไงต่างหาก ลูกค้าของลูกค้าทุกคนนะคะเป็นสาขาของเรานะคะ
ผมเป็นอ่าข้าราชการดีกว่า
ลูกค้าทุกคนในที่นี้เป็นสาขาของเราเลย
นะครับข้าราชการ
เดี๋ยวจอยจะเปิดให้ดูอีกหนึ่งเครื่องมือนะ นี่เป็นอีกหนึ่งเครื่องมือนะคะ วันนี้ค่ะจอยจะบอกว่า
โอ้นี่ไง
เดี๋ยวจอยจะให้คุณเข้ามาเรียน
ของดี
นะคะ เดี๋ยวจอยจะให้คุณเข้ามาเรียน
เก็บ
จอยมาเรียนที่เนี่ยเรามีเรียนกันทุกวัน
ผมจะได้เอาเงินนะ ผมไป
อ่า
ไอ้นี่สักที
ที่เนี่ยเรามีเรียนกันทุกวันเลย
เอาเงินเอาเงิน
เนี่ยคุณดูดิเขาสอนกันในขณะที่เราเรียนกันอยู่ห้องนี้เนี่ยเห็นไหม
ผมต้องการเงิน มาก
วันจันทร์เรียนอะไรวันอังคารเรียนอะไรวันพุธเรียนอะไรวันพุธที่เราเรียนเนี่ยมีคนสอนอีกหนึ่งห้องเนี่ยกำลังเปิดเห็นไหมเรียนสดกระพริบกระพริบกระพริบอยู่เนี่ยเขาเรียนสดกันอยู่อีกหนึ่งห้องนะเออนะคะแล้วเนี่ยเวลาคุณบอกว่าอุ๊ยคุณเป็นคนไม่มีเวลาเรียนไม่ทันทำยังไงบ้างคะเดี๋ยวคุณก็มาดูซ้ำได้
เงิน เงิ น
นะคะคุณว่าเจ๋งไหมอะ
เงินสุดรัก
ถ้าบังเอิญมาเรียนไม่ทันคุณก็เข้าไปจิ้มค่ะคุณสามารถเข้าไปเลือกดูคลิปวิชาต่างๆย้อนหลังได้ค่ะนอกจากนั้นนะคะจอยยังมีอีกหนึ่งเครื่องมือเออหลายเครื่องมือแล้วเนี่ยอ่านอกจากนั้นจอยยังมีอีกหนึ่งเครื่องมือค่ะเป็นเรียกว่าเครื่องมือที่เป็น
รักสุดเลิฟ เก็บ ฉันต้องการเงิน ผมหิวจนคอจะขาดเลยตอนนี้
ไลน์ Open Chat อะนะคะเป็น ไลน์ Open Chat ที่จอยมีคุณหมอค่ะ
ไม่ไหวแล้ว
มีผู้เชี่ยวชาญด้านเภสัชกรเรื่องสินค้าค่ะนะคะเวลาลูกค้ามาถาม
เอาเงิน
เอ่อเอ่อ ถามเราค่ะว่าเฮ้ยเป็นไทรอยด์เป็นไทรอิด์กินคอลลาเจนได้ไหมนะคะเป็นไทรอยด์กินคอลลาเจนได้ไหมเราก็แบบเฮ้ยเราก็ตอบไม่ได้เราก็เข้ามาถามใน
เง น เอา แกแย่งเงินฉัน อีผู้หญิง
ไลน์ Open Chat แบบ
แกมันขี้แย่งเงิน
เข้ามาถามคุณหมอคุณหมอลูกค้าถามว่าเขาเป็นไทรอยด์กินคอลลาเจนได้ไหมคุณหมอก็จะมาช่วยตอบค่ะ
ไอ้ขี้แย่งเงิน แกมันขี้แย่ง
คุณหมอก็จะมาตอบตอบตอบคุยคุยคุย นี่ค่ะคุณหมอบอกว่าอ่ะ
อืม
คุณก็ก๊อปปี้คำตอบของคุณหมอส่งไปให้ลูกค้าคุณดูเลย
แกมันขี้แย่ง
ลูกค้าคุณถามอีกค่ะแล้วไทรอยด์เป็นพิษจะกินได้ไหมพอดีเป็นไทรอยด์เป็นพิษอ้าวเป็นพิษเหรอไปถามคุณหมอใหม่
โอ้นี่ไง โอ้ยเงินเพียบเลย โอ้โห เงินเป็น
คุณก็เข้ามาถามคุณหมอคุณหมอคุณหมอลูกค้าเป็นไทรอยด์เป็นพิษค่ะอุ้ยไทรอยด์เป็นพิษนะคะกินตัวนั้นได้นะคะตัวนี้ไม่ควรกินนะคะเขาก็ให้ข้อมูลมาคุณก็ก๊อปปี้คำตอบของหมอส่งไปให้ลูกค้าคุณ
เงินเศรษฐกิจ เศรษฐกิจเก็บหิมะแล้วได้เงิน ของดีๆ
ลูกค้าคุณถามอีกเป็นไตกินได้ไหมคะเป็นโรคหัวใจกินอะไรดีแนะนำหน่อย
ดาชี
คุณบอกเอาอย่างนี้ดีไหมคะเดี๋ยวคุณก็เชิญลูกค้าคุณเข้ามาอยู่ใน
ดาชีอ่ะ
ไลน์ Open Chat
ดาชี
ซึ่งคุณหมอจะ standby ตอบคำถามให้คุณยี่สิบสี่ชั่วโมงเลย
อ้าว
คุณบอกว่า
น้ำแข็ง
นะคะคุณบอกว่าห้องนี้ค่ะแนะนำกับลูกค้าเลยบอกว่าห้องนี้จะมีคุณหมอเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านผลิตภัณฑ์ด้านสินค้ามีเภสัชกรเนี่ยเข้าคอยดูแลคุณนะคะ
แกจะละลายไม่ได้นะ นี่นี่นี่ เก็บด้วยได้ไหม เก็บไม่ได้
เพราะบอกว่ามันเป็นเรื่องของชีวิตอะจะมาล้อเล่นไม่ได้คุณก็พาลูกค้าของคุณเนี่ย
เฮ้ยไอ้ขี้แย่ง แกมันขี้แย่ง
มาเจอคุณหมอแนะนำกับคุณหมอค่ะลูกค้าถามได้เลยค่ะคุณหมอขายของให้กับคุณใครแบบนี้ใครชอบบ้างกดติดตาม
นิสัยไม่ดี
ใครชอบแบบนี้
สงสัยผมต้องสั่งสอนมันหน่อยละ
มากดติดตามว่า อุ้ยจะไปตอบเองเราจะไปตอบได้ไงเรายังไม่เก่งเลยไม่ตอบนี่ก็ตอบได้เลย
อะไร อะไร เงิน
รายละเอียดมาให้เลยให้คุณมีห้อง Open Chat ค่ะดึงคุณหมอ
เงิน
ได้คุยกับลูกค้าคุณไปคุยเลยลูกค้าของคุณเป็นแบบไหนลูกค้าของคุณชอบอะไรลูกค้าของคุณเป็นยังไงบ้างคุณบอกเรื่องของชีวิตอะเราล้อเล่นไม่ได้
เงิ น
ให้คุณหมอขายให้แต่ยอดมาหาเราเป็นแบบนี้ดี
ถ้าผมไม่ทำนะผมผมก็จะขาดเงินนะคะแล้วก็ตายนะผม
ยอดมาหาเราเป็นแบบนี้ดี อ่าเพราะต้องบอกนะคะว่ามีครบจัดเต็มให้เนี่ยมีแม้กระทั่งคอร์ส Advanced Facebook อะ
มา นั่นจึงเป็นสาเหตุนะครับผมว่า
นะคะมีกระทั่งแม้กระทั่งคอร์ส Advanced Facebook
ทำไมนะผม ถึงเอ่อไม่นี่มันดูนะครับผม
อ่าเดี๋ยวจอยจะเปิดให้ดู
ผมโคตร โคตรโคตรโคตรเกลียดมันนะครับผม โกนหัว ผมมีภารกิจโกนหัว
ทำไมเน็ตจอยช้าช้าวันนี้
ผมอยากโกนหัว
นะคะที่เนี่ยมันจะมีคอร์ส Advanced Facebook ค่ะเป็นคอร์สที่
ตัวอะไรสู้กันอยู่บนฟ้าวะนั่น ซุปเปอร์แมนเหรอ
เอามาให้คุณเรียนอะ Advanced คอร์ส Advanced Advanced ทั้งนั้นเลยคุณสามารถเข้ามาเรียนตรงนี้ได้นะคะเรียนตรงนี้ได้ต่อเนื่องเลยวันนี้บอกคุณบอกอุ้ยคุณเป็นคนเรียน
เฮ้ยโจร นี่มันโจรห้าร้อย
ช้าคุณเป็นคนเรียนไม่ทันนะคะคุณไม่ต้องกลัวเลย
ไอ้โจรห้าร้อย
คุณก็มากอดูกอแล้วกออีกนะคะไม่ต้องมานั่งกังวลว่าอุ้ยเดี๋ยวเรียนตรงนี้ เรียนไม่ทันแล้วจะต้องไปไหนต่อ จะต้องทำยังไงต่อ ที่นี่เราจะมีคอร์สเรียนรู้แบบ Advanced Advanced ไว้ให้
มาจ้ะ
นะคะ มีคอร์สเรียนรู้แบบ Advanced Advanced ไว้ให้เลย ให้เรียนแล้วเราเข้าใจกันง่ายขึ้นนะคะ เดี๋ยวรอเครื่องจอยนิดนึงนะ เครื่องจอยช้ามากเลยวันนี้นะคะ เดี๋ยวคุณเห็นคอร์สแล้วคุณจะว้าวอะนะคะ เดี๋ยวคุณเห็นคอร์สแล้วคุณจะว้าวมากเลย เพราะนะคะในคอร์สที่เขาบรรจุให้เรียนนะจอยบอกเลยนะคะว่า ไม่ว่าจะเป็นคอร์สต่างๆ ที่เขาเอามาบรรจุให้เรียนสอนคุณเรียน ตัวแทนที่นี่เรียนฟรีทุกคอร์ส
ผมไร้ซึ่งของกิ
ไม่เสียค่าใช้จ่ายใด ๆ แล้วนะคะ
น
ไม่เสียค่าใช้จ่ายใด ๆ แล้ว เข้ามาเรียนแต่ละวิชาเนี่ยถ้าเกิดไปเรียนบนโลกออนไลน์วิชานั้นเท่าไหร่วิชานี้เท่าไหร่
ผมจะตายแล้ ว
เป็นมูลค่าทั้งนั้นเลยจ้ะ
หลวงพี่คะมาใส่บาตรครับ
เป็นมูลค่าทั้งนั้นเลย ถ้าเกิดวันนี้อยากจะเข้ามาเรียนเพิ่มนะคะ
หลวงพี่อยู่ไหนครับ
อยากจะมาเรียนเรื่องของการยิง
หลวงพี่
ad โฆษณา
รับถวายไหมครับ
นะคะสำหรับมือใหม่เลยนะคะ อยากจะมาเรียนในเรื่องของการทำ TikTok Marketing
ไอพี
อยากจะมาเรียนรู้เรื่องของการสร้างเพจนะคะสร้างเพจยังไง
่ รับถวายหน่อยเถอะนะ
อยากจะมาเรียนรู้เรื่องของการเจาะลึกการทำ ไลน์ โอ เอ ทำยังไง คุณก็เข้ามาเรียนแบบนี้ได้
ขอได้ไหม ขอได้ปะ ขอเถอะนะ ไม่ พวกเราก็มีเหมือนกันไว้จะเอามาถวายแต่ท่านไม่เอา
โอเค เดี๋ยวรอเน็ตไม่ไป เดี๋ยวจอยขอออกไปเชื่อมนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยคอร์สต่างๆ เหล่านี้ดูดิจอยเปิดให้จอยกำลังจะเปิดให้คุณดู
ตำรวจจับกุมฉันเถอะ
มันไม่ไปให้จอยเอาใหม่เลยค่ะ
ไม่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 ฉันไม่รับ quest หิมะ